ดวงคนเกิดวันพฤหัสมูอย่างไรให้รวย ปลดหนี้ สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันพฤหัสในเดือนมกราคมครับสำหรับการดูดวงการเงินนะในครั้งนี้เราจะดูในเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับว่าการเงินของตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราจะปลดหนี้ได้ไหมในช่วงนี้แล้วจะมูอย่างไรให้หมดหนี้หมดสินการเงินเราเนี่ยปังขึ้นดีขึ้นทำอย่างไรปิดท้ายด้วยในเรื่องของการดูเรื่องของโชคลาภนะมีโชคลาภไหมมูอย่างไรให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นเอาละครับเรามาดูกันว่าการเงินนะในอดีตเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างดูซิ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นเป็นความกังวลในเรื่องของการเงินนะมันเริ่มที่จะ หาช่องทางลู่ทางเพิ่มขึ้นในเรื่องของการเงินให้มันเกิดโอกาสให้มันเกิดช่องทางที่ดีให้มันเกิดการแก้ไขปัญหาไปที่ทางที่ดีมันเป็นการที่เราเริ่มที่จะคิดที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นให้เกิดในเรื่องของการเงินหางานหาในเรื่องของโอกาสมากหน้าหลายทางอยู่ด้วยเช่นกันนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการค่อยๆปรับเปลี่ยนนะในเรื่องของการกระทำตัวเองในเรื่องของการที่เราต้องดูในเรื่องรายรับรายจ่ายในเรื่องของการที่เราจะไปจัดการจัดสรรในเรื่องการเงินให้มันไปที่ทางที่ดีนะมีการจัดการให้มันเรียบร้อยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะแล้วก็หาหนทางวิธีการเนี่ยในเรื่องของการเงินให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการจัดสรรสิ่งต่างๆให้มันราบรื่นหรือดีมากขึ้นนะแต่ว่าถ้าเราสังเกตในเรื่องแต่อดีตเนี่ยมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความกังวลเนี่ยไพ่ก็จะเพิ่มความกังวลแต่อนาคตเนี่ยมันเริ่มที่จะวางใจได้แล้วในเรื่องของการเงินดังนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเจอช่องทางในเรื่องของช่องทางต่างๆให้มีการเงินเพิ่มขึ้นในเรื่องโอกาสต่างๆที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินนะเราจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้นบ้างนะแก้ไขอย่างไรให้มันหาหนทางที่ดีทิศทางที่ดีเพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถีทางในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นการจดบันทึกการจัดการบริหารที่ดีในเรื่องของการเงินบางอย่างมันก็ต้องลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นทำนะให้เรียบร้อยแล้วก็ดูช่องทางรู้ทางเรื่องของ งานพิเศษงานเสริมต่างๆให้เรามีช่องทางมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการอย่าไปยอมแพ้ก็แล้วกันนะแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของอดีตจนเกินไปเราก็ต้องระวังเรื่องของการที่อาจจะต้องไปหยิบยืมเงินหรือการเพิ่มในเรื่องของหนี้สินที่เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อที่จะทำให้สิ่งในเรื่องของการเงินเนี่ยมันดีมากขึ้นโปะตรงนั้นโปะตรงนี้แต่ก็ต้องผ่านการวางแผนให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องจัดการนะในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องรายจ่ายส่วนตัวด้วยว่าเราจะต้องมีการจริงจังแล้วนะในเรื่องของการเงินแล้วค่อยๆจัดการแก้ไขปัญหาหาทางออกให้มันดิบให้มันดีก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะเกิด ในเรื่องของรอยรั่วการเงินที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะจากปัจจุบันจนถึงอนาคตนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของหนี้สินเนี่ยหากใครยังมีหนี้สินอยู่ จะทำอย่างไรให้ปลดหนี้ปลดสินได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ ดูเรื่องรายจ่ายใช้จ่ายต่างๆเราก็ค่อยๆจัดการบริหารเหมือนเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องหนี้สินมากนักเพราะว่ามันยังไม่ส่งผลร้ายแรงขนาดนั้นแต่เป็นการที่เราสร้างระบบมากกว่าว่าโอเคในแต่ละเดือนในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้อง ใช้จ่ายหรือปลดหนี้เนี่ยเท่าไหร่อย่างไรก็ต้องให้มันเป็นการจัดสรรจัดการให้มันเข้ารูปเข้ารอยก็แล้วกันเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆมันจะได้มีความลงตัวที่มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความกังวลที่มากเกินไปของเรานะบางทีมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็ต้องระวังก็แล้วกันว่าเฮ้ยเราจะไปสร้างหนี้สร้างสินเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันมีโอกาสที่เราจะ มีการสร้างหนี้เพิ่มขึ้นยังไม่ได้เคลียร์ของเก่าเลยมันทำให้เพิ่มในเรื่องของรายจ่ายที่มันอาจจะมีในขึ้นมีให้เกิดขึ้นในเรื่องของรายเดือนถัดไปถัดไปถัดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการจัดการให้ดีเราก็วางแผนให้รอบคอบก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะทำให้เราปลดหนี้ปลดสินได้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของการมูกันบ้างนะมูอย่างไรให้รวยมูอย่างไรให้ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระราหูนะขึ้นเป็นเรื่องของดวงชะตาและกรรมเวรของตัวเรานะคือเจ้ากรรมนายเวรบางอย่างก็อาจจะมาขัดขวางในเรื่องของการหาเงินหาทองของตัวเราในเรื่องของการจะปลดหนี้ปลดสินบางอย่างมันถูก บดบังนะให้เราไม่พบช่องทางหรือเกิดความกังวลใจเกิดความทุกข์ใจเป็นพิเศษแล้วมันจะมีในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องไปอธิษฐานจิตหรือว่าไปอธิษฐานใจกับพระราหูก็จะช่วยในเรื่องของ ปลดหนี้ปลดสินปลดพลังงานที่ไม่ดีนะก็ถ้านำวัดก็อาจจะเป็นวัดศรีสะทองก็ได้นะอยู่นครปฐมก็ถ้าหากเรามีโอกาสไปหรือใกล้บ้านของเราหรือว่าไปโดยไม่ลำบากหรือที่ไหนก็ได้ที่วัดที่มีเกี่ยวกับพระราหูก็จะช่วยปลดหนี้ปลดสินของตัวเรานะเสริมเรื่องของการเงินของตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยไพ่คือว่ามันปกปิดนะพลังงานมันปกปิดดังนั้นเสริมด้วยการนั่งสมาธิการสวดมนต์ไปอีกหนึ่งอย่างเพื่อจะเปิดพลังงานในจิตในใจของตัวเราให้มีความ อุดมสมบูรณ์ทางจิตใจมีพลังใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเนี่ยเมื่อเราทำเซลล์เนี้ยมันจะทำให้มัน เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าอาจจะพลิกเป็นพลิกฝ่ามือเลยขนาดนั้นแต่มันจะค่อยๆดีมากยิ่งขึ้นจากการกระทำของตัวเราด้วยจากการที่พบเจอช่องทางมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าเราไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของระวังใจของตัวเรานะบางทีมันเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหาด้วยปัญหาที่มันเพิ่มขึ้น อย่างเช่นแบบเราเจอปัญหาเรื่องเงินโอเคไปหาเงินเพิ่มเพื่อจะมาโปะตอนตรงนี้เพื่อจะให้มันจัดการมันเหมือนเราวนอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วมันก็ค่อนข้างจะหาทางแก้ไขได้ยากเพราะเรา แก้ไขปัญหาด้วยปัญหานะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องเหล่านี้และค่อยๆจัดการปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวเราก็แล้วกันนะครับเป็นพลังใจให้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะอยู่ที่ 60% ต้องค่อยๆจัดการปัญหาค่อยๆดูรูทางช่องทางที่มันจะสามารถจัดการไปได้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะเรื่องของโชคลาภเนี่ยจะเป็นอย่างไรดูซิ เรื่องของโชคลาภดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นเป็นอย่างไรกันบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโชคลาภที่เริ่มมีเข้ามาเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่เปิดแบบเต็มร้อยนะมันก็ยังมีมาบ้างไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์และพระพุธหมายถึงเรื่องของโชคลาภเนี่ยเริ่มมีเข้ามาบ้างนะเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่ว่าในช่วงนี้มันอาจจะเปิดไม่เต็มที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับพลังงานทางจิตใจของตัวเราการสร้างแรงดูดในตัวเราให้เต็มที่เพื่อจะเกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นนั่นเองนะเราจะมูอย่างไรให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นนะมีความปังเรื่องโชคลาภมากกว่าเดิมดูสิ ไพ่ขึ้นบุญนะมาไพ่ขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เราจะต้องเพิ่มเติมนะไพ่ขึ้นของอาถรรพ์ไปถึงเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นหนึ่งคือการสร้างบุญสร้างกุศลและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเราไพ่ขึ้นเป็นพระแม่อุมานะพระแม่กาลีพระแม่ทุรกะก็จะส่งเสริมให้ตัวเรามีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นนะหรือเพิ่มความสำเร็จเพิ่มเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะไปอธิษฐานขอไพ่ขึ้นเป็นพระพุทธไปอธิษฐานขอกับพระแม่ดูก็อาจจะช่วยในเรื่องของพลังงานเรื่องโชคลาภเพิ่มขึ้นนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของจิตใจและสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลานะสร้างกุศลด้วยใจตัวเราที่มีการเสียสละให้ในเรื่องของการใส่บาตรก็ได้นะการช่วยเหลือคนที่ยากไร้ก็ได้ก็เป็นการเสริมดวงให้ตัวเราให้มีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราก็จะให้พลังงานที่ดีกับตัวเราแล้วก็เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นแต่ในช่วงนี้เราก็ต้องสร้างสิ่งนี้แหละนะอยู่ที่เราต้องสร้างกำลังใจมากๆอ่ะดูสิไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะในเรื่องของการสร้างกุศลในตัวเองแล้วก็การที่เราทำสิ่งนี้ให้มันบังเกิดขึ้นในใจของตัวเราและสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เรา สมหวังนะในเรื่องโชคลาภเหมือนกันแต่มันก็เป็นการสะสมไปก่อนยังไม่เชิงที่จะได้แบบเต็มร้อยอะไรขนาดนั้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะก็สร้างพลังงานสร้างจิตใจสร้างพลังบุญนะเพื่อเสริมโชคเสริมลาภเสริมการเงินให้กับตัวเองเป็นพลังใจให้นะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของคนเกิดวันพฤหัสดูซิว่าจะเป็นเลขอะไรปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข 3 แล้วก็เลข 8 นะครับ เลข 2 แล้วก็เลข 2 เลข 3 เลข 8 เลข 2 เลข 2 เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะไพ่ขึ้นเป็นธาตุน้ำดังแล้วเนี่ยในเรื่องของการที่เรานำเลขเหล่านี้มาไว้ล้อมรอบตัวเรานะในกระเป๋าสตางค์ในวอลเปเปอร์โทรศัพท์ก็ดีไว้ทิศทางไหนให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะเงินมาไหลมาเทมานะเรื่องของงานเรื่องของการใช้ชีวิตมีความราบเรียบมีความใจเย็นดีขึ้นเยอะและช่วยในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเราไม่คิดเร็วทำเร็วจนเกินไปมีความใจเย็นมีสติมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มงคลกับตัวเราด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้ครับ